สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายอุเทนชนานเวชครับ
ผมนายยานยูหานครับ
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านสัมมาอาชีพจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราจะมาดูวิธีการสาธิตการผลิตน้ำยาล้างจานครับ งั้นเราไปดูวิธีการสาธิตกันเลยดีกว่าครับ
ครับ เรามาดูสูตรการทำน้ำยาล้างจานกันเลยนะครับ 1. หัวเชื้อ N70 1 กิโลกรัม 2. น้ำยาขจัดคราบ 1 กิโลกรัม 3. ผงฟอง 2 ขีด 4. ผงข้น 7 ขีด 5. สารกันบูด 24 ซีซี 6. กรดมะนาว 10 กรัม 7. น้ำหอมกลิ่นมะนาว 15 ซีซี 8. น้ำสีผสมอาหาร ครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ แบ่งน้ำสะอาดออกมาเป็น3กิโลกรัมนำผงฟองแช่น้ำ ให้ละลาย ออกเป็นน้ำใสนะครับ หรือให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่2ครับนำหัวเชื้อ N70 น้ำยาขจัดคราบเทลงในภาชนะอีกใบหนึ่งที่เตรียมไว้จากนั้นกวนหัวเชื้อให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนนี้นะครับไม่ต้องเติมสิ่งอื่นลงไปกวนนะครับผมแล้วจึงนำผงข้นลงไปกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่3เติมน้ำส่วนที่เหลืออีก15กิโลกรัม ลงกวน ในการเติม ให้เติม1กิโลกรัมลงไปก่อนแล้วกวนให้เข้ากันแล้วจึงเติมน้ำอีก14กิโลกรัมที่เหลือ เพื่อกวนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่4เติมผงฟองที่แช่ละลายจนเป็นน้ำใส ลงกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
กวนที่ถูกต้องนะมันจะเร็ว และที่มุมอ่ะมุมทำอย่างนี้ แล้วเราก็เอามาดูป้ายขึ้นมาดูว่า มันยังแยกส่วนกันไหมใน2ตัว N70 และขจัดคราบเมื่อมันเข้ากันพอสมควรแล้วไม่แยกกันเป็นตัวตัวแล้วอย่างเงี้ยนะ เราก็เอาผงข้นใส่ ผงข้นนี่คือเกลือนะ
ขั้นตอนที่5เติมกรดมะนาวสารกันบูด ลงกวนต่อไปให้เป็นเนื้อเดียวกันทิ้งไว้ประมาณ5ชั่วโมงเพื่อให้ฟองยุบ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขั้นตอนที่6เติมน้ำหอมกลิ่นมะนาวและสีที่ละลายน้ำลงไปกวน ให้เข้า กันนะครับประมาณ5นาที
ถ้าเราไม่ใส่มันก็ออกมาขาวๆแต่ถ้าเราจะใส่ไม่ต้องมากก็ได้ใส่มากก็ได้แล้วแต่ต้องการความอ่อน ขวด ใส่ถุงละที่เอามาเอาขวดมาเก็บไว้ใช้ต่อไปได้
นี่นะครับคือผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เราได้นะครับ จะมีลักษณะสีเหลืองใสนะครับ
ครับ แล้วก็ประโยชน์ของมันครับ เราสามารถเอาไปล้างจานซักผ้าแล้วก็ล้างรถด้วยนะครับ
และสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คุณลุงสุรเชษฐ์อังคสุพลนะครับ ที่ให้ความรู้ในการสาธิตการผลิตน้ำยาล้างจานนะครับ และขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว รูปหล่อจริง ๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่